เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคน ขณะนี้ พี่จิน อยู่ที่ อุโมงค์หน้าพระลาน ตรงบริเวณด้านหน้า พระบรมมหาราชวัง ตรงข้ามกับ สนามหลวงนะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะครับจะมีแผนที่กรุงเทพด้วย เดี๋ยวให้ดูแผนที่ด้านในอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เปิด 8 โมงเช้านะครับปิด 18 นาฬิกานะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่จำลองขึ้นมา แล้วก็ จะมีภาพเก่าด้วยนะครับ เป็นภาพเก่าแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา วัดอรุณราชวราราม คลองคูเมืองเดิม ฝั่งธนบุรีกรุงเทพ วัดโพนะครับ เป็นภาพหาดูยากนะครับ ตรงนั้นคือวัดอรุณนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนครับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ตรงนี้คือวัดโพนะครับ วัดโพ อันนี้เป็น คลองคูเมืองเดิมนะครับ หาชมยากนะครับเป็นภาพเก่า เป็นการจัดนิทรรศการภาพนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ จะเป็น พระบรมมหาราชวังเดอะแกรนด์พาเลส วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ฝั่งทางโน้นนะครับข้างบนจะเป็นสนามหลวง วัดสุทัศน์เทพวรารามวัดสุทัศน์ สวยนะครับ ไม่ห่างจากบริเวณถนนข้าวสารเท่าไหร่ เดินตัดไปตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเข้า ถนนดินสอก็จะไปโผล่ตรงวัดสุทัศน์ แล้วก็เสาชิงช้านะครับ ทางโน้นครับถนนราชดำเนินกลางนะครับ อันนี้เป็นภาพบริเวณพระบรมมหาราชวัง วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมารามสนามหลวง วัดสุทัศน์เทพวรารามถนนราชดำเนินกลาง เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับ เป็นภาพเก่า อีกล็อกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ภาพบริเวณ วัดเทพธิดาราม วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร คลองรอบกรุงนะครับ ทางโน้นข้างบนเป็นสนามหลวงนะครับ ตรงนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับวัดเทพ ธิดารามวรวิหาร คลองหลอดวัดเทพธิดาราม ตรงนู้นคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ Democracy Monument นะครับเป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองของราชอาณาจักรสยาม เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 นะครับ โดยกลุ่มคณะราษฎร วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ อันนี้คือเป็น วัดสระเกศนะครับ วรมหาวิหาร วัดสระเกศมีภูเขาทองนะครับ ภูเขาทองนะครับตรงนั้นแล้วก็จะมี ใกล้ๆตรงนั้นคือจะเป็นป้อมมหาการนะครับก็จะมีกำแพงพระนครอยู่ด้วย คลองรอบกรุงนะครับอันนี้เอามาจาก หอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับที่เป็นภาพเก่าที่มา ทำเป็นนิทรรศการไว้ในใต้อุโมงค์นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับฝั่งทางโน้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ Democracy Monument ทางนี้คือเป็นคลองแสนแสบนะครับอีกฝั่งหนึ่ง คลองรอบกรุง ถนนราชดำเนินนอก นะครับอันนี้คือเป็นมุมที่เป็นภาพบริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคลองแสนแสบ คลองรอบกรุงถนนราชดำเนินนอกนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นภาพเก่า ของกรุงเทพมหานครนะครับ มาอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับเป็น ด้านหน้าเลยครับของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย Democracy Monument นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นป้อมมหากาฬ นะครับ สะพานผ่านฟ้าลีลาศคลองรอบกรุง อาคารสองฝั่งถนนราชดำเนินกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยป้อมมหากาฬนะครับตรงนี้ ก็เคยถ่ายทอดสดบริเวณที่เป็นป้อมมหากาฬจริงๆแล้วก็ จะมีกำแพงพระนครยังเหลืออยู่เกือบกิโลนะครับ คลองรอบกรุง สะพานผ่านฟ้าลีลาศในสมัยนั้นนะครับ ในสมัยนั้น รถลาก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ก็มาดูฝั่งทางนี้นะครับอาคารกระทรวงยุติธรรมนะครับอาคารศาลฎีกา นะครับในยุคนั้นนะครับ ศาลฎีกา มาฝั่งทางนี้นะครับพระบรมมหาราชวัง มุมทางฝั่งพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มุมมองจากทิศใต้นะครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อปีพ.ศ. 2489 นะครับ 2489 คือหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2นะครับ อันนี้คือเป็นมุมนะครับเป็นมุมของ พระบรมมหาราชวัง นะครับข้างบนนะครับ The Grand Palace ตรงนี้จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ กระทรวงกลาโหม มันมีปั๊มน้ำมัน3ทหารด้วยนะครับ 2489 ทุกวันไม่มีแล้วนะครับ ที่โชนเดอร์ Gas Station นะครับ เขียนเหมือนอเมริกาสมัยก่อนเรียก gas station คือน้ำมันนะครับ ในอเมริกาก็เรียกแก๊สว่าแปลว่าน้ำมันเหมือนกัน ไม่มีแล้วนะครับปั๊มน้ำมันสามทหารตรงนี้ ปัจจุบันไม่มีแล้วเป็นภาพเก่า พระบรมมหาราชวัง อาคารถาวรวัตถุนะครับ อันนี้ฝั่งวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นะครับอาคารถาวรวัตถุแล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ของท่านศาสตราจารย์สิงห์พีระศรีนะครับ ตรงนี้คือฝั่งประตู มณีนพรัตน์นะครับ ฝั่งประตูมณีนพรัตน์เป็นภาพเก่านะครับ เป็นภาพเก่า ทางโน้นคือเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือชื่อที่ชาวบ้านนิยมเรียกคือวัดพระแก้ว นะครับตรงนี้คือประตู วิเศษชัยศรีนะครับ เป็นฝั่งอีกมุมหนึ่งของ พระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของ กรุงเทพมหานครในยุคปัจจุบันนะครับ นี่ครับกรุงเทพมหานครในยุคปัจจุบัน นะครับ ก็จะอลังการเลยนะครับ ส่วนนี้คือพระบรมมหาราชวัง นะครับ แกรนด์พาเลซ นะครับ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่สวยงามนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับโลก นะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่าตรงกลางนะครับ ช่วงเช้าก็คนยังไม่มีเยอะนะครับ คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ สะดวกในการ ถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่าคนน้อยนะครับเปิด8 โมง พอเปิดปั๊บพี่จินก็รีบลงมาเลยนะครับ คนจะได้ไม่เยอะนะครับมาดูบรรยากาศรวมๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิทรรศการภาพนะครับ ที่หาดูได้ยาก นะครับเพราะว่าเป็นภาพเก่านะครับ อันนี้คือบริเวณอุโมงค์สามารถอุโมงค์ใต้ดินนะครับ อุโมงค์หน้าพระลานน่าจะจุคนได้หลายหมื่นนะครับ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นน่าจะบรรจุได้นะครับ อุโมงค์ใต้ดินตรงนี้ นะครับสำหรับ ในการถ่ายทอดสดนะครับ ใน วันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้อง ปวงชนชาวไทย แล้วก็เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ